หน้าเหี้ยหน้าเหียกๆแบบผมนี่แหละฮะผมนี่แหละทำแก๊กนั่นเองครับเองครับเองครับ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 ตก หมา ไม่แดก
คำถามพระสงฆ์อะไรล่ะฮะ เคยลืมลงไปลึกจริงเหรออีกทอง
สวัสดีครับผม My name is พงศธรฮะ วันนี้ผมจะออกไปที่ท่ารถครับ เพื่อที่จะไปทำการนี่ฮะ รับหนังสือครับ วันนี้เพราะว่าวันนี้ผมจะลองสั่งซื้อหนังสือผ่าน ระบบออนไลน์ครับ วันนี้จะเป็นยังไง ไปติดตามชมกันเลยครับเชิญครับ ครับจะมืดแล้วนะฮะตอนนี้ผมก็ได้ไปพิมพ์ใบรับสินค้าเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะ ไปที่โลตัสแล้วก็รอเปิดแล้วก็ไปรับสินค้าเลยนะครับ และเอาละครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ตลาดโลตัสแล้วซึ่งจะเป็นที่ที่ผมจะมารับของนะครับ ตอนนี้ซึ่งผมจะมารับของที่ CX ซึ่งตอนนี้ยังไม่เปิดเปิด 10 โมง แต่ว่าเดี๋ยวยังไงก็ตามเดี๋ยวผมจะ ไปซื้อของก่อนครับ โอเคครับ เอาละครับ ตอนนี้ได้มาเรียบร้อยแล้วฮะ ไปซื้อของมาก็ได้หนังสือมาแล้วครับ อาจจะสงสัยว่าหนังสืออะไรเดี๋ยว ถึงบ้านเดี๋ยวจะกลับไป unbox กับไม่ใช่ unbox สิมันไม่ได้ใส่กล่องมา เดี๋ยวกลับถึงบ้านเดี๋ยวจะ unpack เลยครับ โอเคครับ เอาละครับ กลับมาแล้วครับ เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาทำการนี่ฮะ unpack กันนะครับ เอาละครับ นี่ก็เป็นถุงของผมนะฮะ
ว้าว
Okay. Yeah.
โอ้โห มาซะ สะเก็ดข่าวเลยเนี่ย อ่ะ เบรกก่อนแล้วกัน
โอเคพักพวก นับสามปล่อยมือจากลูกโป่ง
ขออนุญาตนะ นับ3ใช่ไหม ได้3
ไม่คิดจะแก๊กกันนอนนะ
เอาละครับเมื่อสักครู่นี้ทำออกมานี่ไม่ตื่นเต้นสักนิดเลยอะ คือทำออกมาตั้งใจจะทำให้ตื่นเต้นแต่ไงไม่ตื่นเต้นอย่างนี้ฮะนี่ก็เป็นนี่ฮะคือผมสั่งซื้อหนังสือมานะครับอาจจะสงสัยว่าผมสั่งซื้อออนไลน์สั่งซื้อหนังสือที่ชื่อว่าอะไรเด้อครับ โอเคครับ ต้อง unpack แล้วครับ มือเดียว มือข้างเดียว มีมือแค่ ข้างเดียวอีก ได้ ต้องอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย ยากชิบเป่งเลยฮะวันนี้ เดี๋ยวมันด้านไหนกันแน่วะเนี่ย กูเริ่ม งงอ๋ออยู่นะ โห เริ่มเห็นแค่ขอบๆแล้วนะฮะต้องถ่ายหลบมุมนิดนึงฮะจะได้รู้ทีหลังเลยฮะ ถ่ายหลบมุมนิดนึง จะได้รู้ทีหลังเลยครับว่าตกลงแล้วผมซื้อหนังสืออะไรมา กูตัดผิดด้าน มีอยากบ้างขออภัยนะฮะ เอาละ แกะออกมาแล้วครับมีเห็นใบ เห็นบินมาแล้วฮะ โอ้บอกเลย แกะยากอะมือเดียวแกะยากอะ ได้แล้ว ได้แล้วฮะอีกนิดเดียวฮะ โอ้โห มาแล้วครับ อย่างแรกครับ มาเลยฮะ เป็นนี่ฮะใบเสร็จรับเงินเลยครับ รับเงินซื้อนะฮะ นะฮะเนี่ย ซื้อหนังสือเล่มเนี่ยฮะ แล้วค่าที่สำคัญคือค่าขนส่งผมมารับที่สาขาผมไม่ต้องเสียค่าขนส่งเลยครับ และนี่ฮะนี่คือสิ่งที่ทำผมซื้อหนังสือเล่มอะไรนั่นแหละครับ ผมซื้อเล่มนี้ฮะ คือว่าโอ้โห ทำไมผมซื้อเล่มนี้ล่ะหนึ่งคือผมเป็น FC ตัว คือพอดีตอนนี้ผมเป็น FC ผมเป็นเพื่อนกับพี่ธันนิชรีเป็นเอกธนศักดิ์ผมก็นี่ฮะ เลยต้องซื้อหนังสือมาเพื่อแบบว่าแสดงความ FC ตัวจริงแล้วก็มาอ่านเป็นแบบว่า อ่านเป็นนี่ฮะ อ่านเป็นแบบว่าอาจจะสร้างแรงบันดาลใจได้ด้วยฮะ ก็คงจะหายสงสัยแล้วนะครับว่าผมไปซื้อหนังสืออะไรมาวันนี้นะฮะ ซื้อหนังสืออะไรมาผ่าน Bookstore นะฮะของ C1 นะครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ก็โอเคนะครับ ขอบคุณครับ